เห็นป่ะน่ะ พ่อใหญ่แหลมแม่ไปแย่บังไฟกันแล้วอีหลานผู้งามแต่ลูก มาที่แรกบ่ค่อยงามเนาะบัดนี้ตอนเที่ยวนี้งามฮะ อาจักแล้วลองเปิดตาเบิ่งดิ สวัสดีด้วยลูก มวนวะ มวนโมลูก เออ เอาผู้ใดท้ายลูกให้พ่อใหญ่นี่ในท้ายครับอีหลานี่แม่ น้ององเองนี่แม่ ยินซื้อ อีหลา
ก็พี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ได้สนใจอะเบิ่งรถแข่งเลยบัดนี้ เพิ่นก็เลยหันมาพี่เบิด
อ่าวันนี้เด้อโอ้ยขอบนาประกาศเลยไว้แตกวืนมาเลยบัดเนี่ยสักไข่ไข่เอาผู้เดียวซะว่ากัน สมน้ำหน้ามึงบอบัดเนี่ย รถกับบ่ได้เบิ่งมันเนี่ย ฮะ บ่นาประกาศเลยขอโทษด้วยอีพอเด้อ เหยียบตีนเจ้า พอได้ยังไม่เห็นลูกสาวลาพอได้โจมาเบิ่งเด้อบัดเนี่ย คนอย่างมาพุ่งงามคักแท้บัดเนี่ย เห็นแต่ในทีวีเห็นที่แรกแล่แหล่บัดนี้ไม่เห็นบัดนี้คืองามแต่พวกเนี่ย อันนี้ว่าความจริงเนี่ยว่าในตัวเนี่ย แม่นตัวเป็นๆเอารถมาเลยทีเอาธงหมากรุกตีขึ้นแล้วร้อยตำรวจเอกอุทิศสุขสวัสดิ์อ่ามาอันดับหนึ่งนะครับ สบายละหลังจากขี่รถมา ยี่สิบสามสิบ ปี ตามมาด้วยอันดับสองนะครับเจ้าหนึ่งอุดรธานีและอันดับสามข้าวมันไก่ซิ่งอ่าคนนี้นะครับ ข้าวมันไก่ขวัญสวรรค์นะครับคนนี้นะครับ ทีมงานของโก้ไลโนพัฒน์แล้วก็เซียนหลัง รวมทั้งสจแบงค์นมวล อ่า อ่า ต่อคิวนะครับอย่าแย่งกันนะครับน้องไอ้พอดีน้องเขาจะอึดอัดนิดหน่อย อ่ากำลังลงมือใหม่นะครับลงได้เลยนะครับเราให้เวลาพักผ่อนหนึ่งครั้งนะครับป้าด จากเก๋งวัฒนการยางนะครับมอบ หนึ่งพัน บาทให้น้องอุ๋งอิ๋ง เสียงตบมือหน่อยสจแบงค์นำวันอยู่ไหนมอบ สองหมื่น บาท บักแบงค์อยู่ใส่หลานไส้กู เข้ามากินแล้วคำสุดท้ายคล้ายสุดทันนะครับ อ่าครับผม อ่าเราขอเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าเราจะให้นักแข่งขึ้นมอบเวทีขึ้นไปรับรางวัลที่เวทีหมอลำของเรานะครับรุ่นโอเพ่นนะครับ รุ่นใหญ่เลยนะครับรุ่นใหญ่เลยนะครับ รุ่นใหญ่เลยนะครับ
เออ
ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็กำลังจะเตรียมตัวขึ้นเวที เพราะว่าดึงออกนะ
ปาด
คนมันหลายคนท้ายดูทุกคนนี่ไหม
มาแล้ว
ไปประกาศซื้อแล้ว ไปเรียกไปเสียเบียร์วันนี้ อ่ะโอเพ่นรุ่นใหญ่นะครับ ลงมาเลยครับ ครับผม เพราะว่าผมได้รับเงินจากท่านด็อกเตอร์แล้ว ผมจะทำให้นักแข่งได้เงินทุกคนเอาจากไก่ย่างนะครับป้าด เอฟ ซี เอาไก่ย่างมาให้น้องอุ๋งอิ๋งนะก็ดีเถอะลูก เฝ้ากินเด้อ มันสิบูด ฮะ รุ่นไหนอ่าถอนได้ด้วย รุ่นนเพี้ยนนะ อ่าไม่คนที่จะสอบของเขาแล้วว่า
พี่นอน
อ่า มาเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นนางเอกหมอลำ มีแต่พวงงามเนี่ยอันนี้พ่อเก่งกันอย่างนี้นี่ อ่า อ่า ได้พวงมาไล่พร้อมอันนี้อันนี้พ่อน้อยเด้อ
อะ
ครับ
รีวิวปลาแดก
ตกใจแล้วเนาะเห็นลูกสาวหล่ามากไหม บ่เคยเห็นเรา
ครบเซตเลยเหลือแต่ข้าวเหนียวเลยกินข้าวเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิงนะครับที่มาร่วมชม
หิวเข่าพอดีเลย เอา
ร่วมชมนะครับ โมโตคอร์สเอนดูโรของเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ไล่หลาย มาดิ
อ๋อยังยังหลายยังหลายรุ่นอยู่
อ่าต่อไปนะครับรุ่น
มาเอา
เอารุ่นไหนปะ รุ่น open ครับ open ครับเอานำรถเข้า gate start เลยนะครับผม open นะครับ มีทั้งหมดห้าคันนะครับ open นะครับ รุ่นนี้ขับกัน ห้ารอบสนามนะครับ
ขอบคุณหลายๆครับสำหรับไก่ย่างเด้อ
open ครับ open
ครับ ครับผม
มีโอกาสได้โชว์แล้วนะครับวันนี้ โชว์เวทีใหญ่ของเรานะครับ
ติดตามตั้งแต่พ่อแหลมเขามาใหม่ๆเลย ตั้งแต่หกหนึ่ง
เด็กน้อยเด็กน้อยกับผู้หญิง
ติดตามกันทุกคนอยู่ในตอน
ต่อไปเป็นรุ่น open แล้วนะครับผม เป็นรุ่นใหญ่ของเรานะครับ วันนี้นะครับ open ไม่จำกัดรถไม่จำกัดซีซีนะครับผมขับห้ารอบสนามนะครับ ขับโหดนะครับรุ่นนี้นะครับ ให้จับตาชมเลยนะครับสำหรับน้องมอสนะจ๊ะและก็น้องบอยเชิดชายคนดงนอกนะครับนักแข่งจากชัยภูมินะครับทั้งสองคันนี้นะครับ
ผู้หญิงก็แข่งเหรอ
ขอรายชื่อหน่อยครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนก็ทักไปหา ปีโง่
open นะครับมีทั้งหมดห้าคัน มาช่วยมาช่วย
มาแล้ว
มาช่วยน้องเอ ขึ้นเลยขึ้นเลยห้ารอบสนาม
ไอ้หล่ะคือแบบเท่เลยวะ เท่ไหมลูก
รุ่นนี้จะได้รับถ้วยเกียรติยศจากท่าน
มันร้อนค่ะ
ท่านสุทินคลังแสงนะครับ ขึ้นรับบนเวทีใหญ่นะครับ
ผู้หมอคนว่าไปยืน
มาช่วยมาช่วยไปหรือยังน้องเอ๋
มันจะได้เวลาเขาเหินมานี่พอดี เต้นเต้นของบ่อน
นักแข่งจากชัยภูมินะครับสองคัน แล้วก็ขอนแก่น อีกคันหนึ่งจากสารคามนะครับ
ตัวนะครับ นุ่มมันนี่สองตัวนะ
Open เบอร์ศูนย์หนึ่งไป ศูนย์หนึ่งรถไถครับเบอร์ศูนย์หนึ่ง
และ เอเคกาลาดนะครับ เอเคกาลาดนะครับ เตรียมรถเลยนะครับ ตอนนี้มาสมัครแล้ว
นั่นเต็มเลย รุ่น lady นะครับรุ่น lady เตรียมตัวด้วยนะครับ รุ่นต่อไป อีกคันนึง
พี่น้องเบิ้งแป้งบ่เขานานนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นักข่าวสาวแลนงานค่ะพระดาวอุ๋งอิ๋งมาหอดแดดบดว่องมาก ย่างไทยคลิปอยูสันจะว่านาแล อุ๋งอิ๋งมาหอดแดดบด
แต่เลยตูนแป้งเนาะ
ทำไมฟ้าลำเอียงอย่างนี้
เลยตูนแป้งเนาะ
เอาบอก
มือใหม่
เลยตูนแป้งเนาะมันบ่เข้าหน้า
ใหญ่ตากแดดจนว่าแป้งบ่เขานาน้องมาป่ามิดซิลิ ใหญ่ย่างจนว่า
Open นะครับรอเพื่อนนะครับกำลังสมัครอีกคันหนึ่งนะครับ open ขอให้ช่วยช่วยชุมแพ เสียเสียเก่งเสียเก่งด้วยครับ
มีทั้งหมดหกคันนะครับ
เอาร่มไหม ไป ถ่ายรูปไป
โอเค
รถเสียเก๋งเบอร์เจ็ดเจ็ดอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงรถเสียเก๋งกำลังมา
เจจิงการยางอีกหนึ่งคันนะครับ มีมอสนะจ๊ะจุ้ยขอนแก่นเชิดชายพลนอกนะครับน้องบอยนะครับ แล้วก็พี่ช่วยข้าวมันไก่ซิ่งนะครับ และน้องเอ๋บอระบือนะครับ
ใจเย็นครับใจเย็นเราไม่รีบเราไม่รีบ เรามีลูกสำรองสำหรับรอบช่วยก็ไม่ทัน
เป็นรุ่นโอเพ่นนะครับ รุ่นนี้ครับขาแรงของเรา
ห้ารอบสนามนะครับ open เออกันนะ
เราอยู่แถวนี้เหรอค่ะ
อ้าวล่มให้นักแข่งนะครับให้นักแข่งไปลงก่อน
เต้น มีห่มน้ำมีเก้าอี้นั่ง
จะจะมาเหรอ นี่คนอาร์ตและอาร์ต รุ่นรุ่น lady นะครับ รุ่น lady เตรียมตัวแล้วนะครับ lady มีสามคนนะครับตอนนี้
รุ่นต่อไปจะเป็น lady ใช่ไหมครับ
เราจะไม่ตัดป่านะครับ lady เราจะขี่ในลานสนาม สามรอบก็สี่รอบสนาม จับตาดูนักแข่งให้ดีนะครับ ห้ามนอกเวลาสนามนะครับรถนี้ก็จะเป็นรถแข่งรถแรงนะครับ ชมทุกท่าน ระวังตัวครับอย่าอยู่ใกล้สนาม
ปีนาอุ๋งอิ๋ง ซื้อรถวิบาก
รถของเพื่อนรุ่นนี้
เบิ่งเบิ่งช่วงแล้วคือเป็นแต่อยากได้เลย
กับข้าวรอบสนามนะครับ เสร็จแล้วจะแต่งตัวหล่อๆ
ของหนูก็มีอยู่ในอยู่บ้านสองคันฝากหน่อยบอกลูก
รอบด้วยนักมวย เวทีสาวแดงนะครับ
อันนี้นี่ทีมงานของ